นี่จะเป็นการเก็บตัวอย่างนะฮะ ภาษาโรงสีเขาเรียกฉ่ำ
เขาเรียกช้ำ
ฉ่ำ
ความชื้นเกิน25ถ้าทำไงให้เกิน25
ถ้าตัวนี้ก็เบื้องต้นก็คือตกลงกันที่ราคา 5,400 ครับก็ขายไปที่ในเกณฑ์ 6,000 สูงสุดไปเลยครับใช่ครับ
ความชื้นเท่าไหร่อันนี้เมื่อกี้
อันนี้ 22 อันนี้อยู่อันนี้ครับ
วันนี้นะครับที่จังหวัดพิจิตร เปิดตลาดนัดท่าข้าว นะครับให้เกษตรกรนำข้าวมาขายที่สหกรณ์ เมืองพิจิตรนะครับ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
เบอร์ 20 ครับ
ข้าวเบอร์ 20ถือเป็นข้าวเบาหรือถือเป็นข้าวหนัก
ก็อยู่ในเกณฑ์100 วันครับ
เกณฑ์100 วัน
ใช่แต่ราคาก็ตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ 7,000
อยู่ในเกณฑ์ 7,000 ความชื้น 20
20
ถ้าแห้งก็ได้มากกว่า
ใช่ครับ
ถ้า
ตัวนี้ก็ 20 22 ก็คืออยู่ในเกณฑ์ 6,000 ถึง 7,000 บาทเลยใช่ครับ
พันข้าวพันธุ์อะไรที่โรงสีต้องการ
ตอนนี้ก็เป็นพวก 85พิษณุโลก 2ครับ
ขอ105ไม่เอาเหรอ
อ๋อยังไม่มีครับ
105ไม่มีของ
เป็นมะลินาปี
เป็นมะลินาปีอันนี้เป็นนา
ข้าวเม็ดยาวสวยๆ 7,000 ครับ
7,000นี่คือข้าวพันธุ์อะไรพี่
เป็นข้าวขาวข้าวรวมครับพี่
ข้าวขาวข้าวรวม 7,000ความชื้นเท่าไหร่
ความชื้น 20
20นี่คือชาวนานะครับ มา ขายข้าวตลาดนัด เกษตรกรนะครับ โดยมี โรงสีนะครับมาร่วมด้วย สหกรณ์ นะครับ
เหรอ ดูก่อนไปก็เอารถเบามาขึ้นเลย
นะครับเมื่อได้ข้าวจากท่าข้าวสหกรณ์แล้วก็จะส่งโรงสีใหญ่นะครับตอนนี้แมคโครกำลังตักไปให้โรงสีใหญ่ ขณะนี้นะครับก็กำลัง โกยข้าวลงนะครับ โกยข้าวลงรถ เดี๋ยวตากแดดเดียวก็แห้งแล้วเนี่ย ความชื้น20 กว่า
หมายถึงตอนที่
ด้วยเหรอ
อันนี้ค่าบรรทุกครับ15 ตัน
ช่วยค่าบรรทุกเท่าไหร่อ่ะ
ตันละ200ครับพี่
ตันละ200ช่วยค่าบรรทุกด้วย
ครับผมวันนี้ได้ 3,000 ครับค่าบรรทุกได้เงิน 90,240 บาทครับผม
ที่ทำนากิน
6,000 ครับ
ผลผลิตดีไหม
ดีครับ
แต่ราคา
แต่ราคาไม่ดีแต่ถือว่าถ้ารัฐบาลช่วยอย่างนี้ถือว่าดีครับปกติผมขายเมื่อวานนี้อยู่ 5,380
คุณได้15
15 ตันครับ
เฉพาะคันนี้นะเฉพาะรถ
ครับผมเฉพาะแปลงนี้ผม5 ตันกว่าครับตันละ 6,000 ครับวันนี้รับเงินสด 90,000 กว่าบาทครับ
ชาวนานะครับซื้อขายได้เงินสด ความชื้น 27% ก็เลยได้แค่ตันละ 5,500 มาจากตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองพิจิตรอันนี้เป็นเงินเศษนะฮะเศษเหลือเศษ
คือวันนี้นะคะทางนำโดยทางท่านพาณิชย์จังหวัดนะคะบูรณาการร่วมกับ ภาคเอกชนก็คือเจ้าของโรงสีแล้วก็สหกรณ์การเกษตรของจังหวัดพิจิตรนะคะเพื่อที่จะรับซื้อข้าวจัดเป็นลักษณะตลาดนัด3วันตั้งแต่วันที่8ถึง10เมษายนนะคะเราซื้อข้าวราคาสูงกว่าตลาด ตันละ200บาทโดยที่เป็นข้าวแห้งนะคะเราจะซื้อที่ราคา 7,600 บาทต่อตันซึ่งก็ทำให้เกษตรกรพอใจได้ขายข้าวในราคาที่ดีกว่าท้องตลาดแล้วก็จะสามารถนำเงินไปใช้ได้ก่อนเทศกาลสงกรานต์ค่ะก็อยากจะฝากนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่น้องเกษตรกรเกี่ยวข้าวถ้าเก็บให้แห้งได้ก็จะได้ราคาให้ไปขายในที่ที่ มั่นใจได้แล้วก็เชื่อถือได้เรากลัวมากประสบปัญหาของเกษตรกรที่ขายข้าวแล้วไม่ได้สตางค์ไม่ให้ถือเอาเปรียบ
ของผมเนี่ย
แล้วก็ส่งสัญญาณว่าไอ้นี่ท่าทางไม่ดี
ของผมคอนเซ็ปต์ครับ
ถ้านี้อย่าไปขายเนี่ยบอกได้ไหม